สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ 2565 เจินเจิน บุญสูงเนินนะคะ ขออวยพรให้ Balance Radio ดำเนินงานโดยดีเจเล็กนะคะ คุณเล็กของเราเองนะคะ เป็นรายการวิทยุที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศ ก็ขอให้รายการนี้นะคะ อยู่คู่เมืองไทยไปอีกนานแสนนาน ให้คุณเล็กแล้วก็แฟนเพลงทุกคนที่ฟังรายการติดตามรายการนี้อยู่มีความสุขมากในปีนี้ทุกคนค่ะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากโควิดกันทุกทุกคน และธุรกิจการงานหน้าที่ขอให้กลับมาดีเหมือนเดิม เจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิม รวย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 และรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันปีใหม่ด้วยนะคะ เพื่อความสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในปี 2565 ทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ